เขาใส่จังใดล่ะ
พี่น้องเพิ่นสนใจวิธีใส่ ใส่จังไดเนี่ย
เอาก็ใส่อูดหีเจ้าของนี่แหละ ได้ผลดีที่สุดเลย
อูดแบบไหน
บ่แม่นข่อยเว้าลามกเลย อีหลีของแท้เลยค่ะ
อูดแบบไหน อูดแบบไหน สาธิต
ไฟจูด ไฟจูดห้อมของเจ้าของ จูดแล้วก็ไฟอ่อนๆ
เออ
ควันมันเขาก็นั่งลงห้อมของเจ้าของ อย่าให้ควันมันซิว
เมียงก่อ
อย่าให้ควันมันซิว
เว้ายากเว้า
โอ้ย ฟิว
บัดนี้มันจะเป็นจังไดบัดนี้ ควันบ่ฟิวอ่ะ
มันของเฮาก็สิยุ่มเข้า ยุ่มเข้า ยุ่มเข้า ยุ่มเข้า
เจ๊ ผมได้ยินว่าตากแห้งๆ แล้วก็มาอูดซั่นดอกครับ
อย่าให้หญ้าแห้ง ข่อยลองแล้ว หญ้าแห้งข่อยลองแล้ว
เป็นยังไงล่ะครับ
เป็นไง
ไฟลุกบึ้มมาเดียว ไฟไหม้หมอยข่อยจู สมัยนี้ข่อยเป็นคนผีหลอน